ต่อไปคุณครูจะนำนักเรียนไปพบกับเนื้อหาเรื่องการคูณเศษส่วนกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนมีวิธีการคูณง่ายๆ คือนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วน หรือเราจะเรียกง่ายๆว่าตัวข้างบนคูณตัวข้างบน ตัวข้างล่างคูณตัวข้างล่างนั่นเองค่ะ เศษ8ส่วน15คูณเศษ5ส่วน2เราจะได้ว่า8คูณ5ส่วนด้วย15คูณ2ค่ะ ต่อไปเราก็หาผลคูณกันเลยค่ะ8คูณ5ได้เท่ากับ40ส่วนด้วย15คูณ2ได้เท่ากับ30เศษ40ส่วน30ตรงนี้นักเรียนสังเกตเห็นว่าเราสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ใช่ไหมคะ โดยใช้10นำ40มาหารทั้งนำ10มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้ดังนี้40หาร10ได้เท่ากับ4 30หาร10ได้เท่ากับ3นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือเศษ4ส่วน3แต่เศษ4ส่วน3อยู่ในรูปเศษเกิน เราจะต้องทำให้เป็นจำนวนคละโดยการนำไปหารคำตอบได้เท่ากับ1เศษ1ส่วน3นั่นเองค่ะ ตรงนี้หากนักเรียนยังมีข้อสงสัยในการเขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมาได้นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 การคูณจำนวนคละกับจำนวนคละ การคูณจำนวนคละกับจำนวนคละขั้นตอนง่ายๆ คือ ขั้นที่ 1 เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน1เศษ1ส่วน2เขียนเป็นเศษเกินได้เท่ากับเศษ3ส่วน2ค่ะ2เศษ2ส่วน8เขียนเป็นเศษเกินได้เท่ากับเศษ18ส่วน8นั่นเองค่ะ ตรงนี้การเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินนักเรียนที่ยังมีข้อสงสัยย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมานะคะ ต่อไปการคูณเศษส่วนค่ะ ตัวข้างบนคูณตัวข้างบน ตัวข้างล่างคูณตัวข้างล่าง จะได้ว่า3คูณ18ส่วนด้วย2คูณ18ค่ะ เรามาหาผลคูณกันเลย3คูณ18ได้เท่ากับ54 2คูณ18ได้เท่ากับ16ดังนั้นคำตอบคือเศษ54ส่วน16แต่เศษ54ส่วน16เราสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ โดยการนำอะไรมาหารคะ นำ2มาหารนั่นเองค่ะ54หาร2จะได้เท่ากับ27 16หาร2ได้เท่ากับ8นั่นเองค่ะ แต่ตรงนี้ยังไม่จบนะคะนักเรียน เนื่องจากคำตอบอยู่ในรูปของเศษเกิน เราจึงนำเศษเกินมาเขียนเป็นจำนวนคละโดยใช้การหารซึ่งมีค่าเท่ากับ3เศษ3ส่วน8นั่นเองค่ะ ในการหากนักเรียนมีข้อสงสัยในเรื่องของการคูณเศษส่วน นักเรียนสามารถเปิดไปดูวิดีโอการสอนของชั้นป.5 เรื่องการคูณเศษส่วนได้นะคะ